โอเค มาเริ่มกันเลย สวัสดีครับ นี่ก็ผม อาจารย์ทีวีก็นะไอที่หายไปก็คือจบเล่นพลาดนิดนึง Radical Red <laughs> ยังไม่จบเลย การจะอัดคลิปแต่ไม่เอาดีกว่า ยากเกิน <laughs> เดี๋ยวมาดู pokemon ในตำนานกับมายากันเลยดีกว่า นี่ มายา <laughs> แต่มันบางตัวหายไปนะ นี่ เดี๋ยวเขาบอกนะ โอเค ก็ตามนี้แหละ เนี่ย อันนี้คือ ตามชื่อคลิปอะนั่นแหละ ชื่อภาคไปหาตลกก็ได้ ใครที่ชอบทั้งหมดก็มาโหลดด้วยแล้วกัน <laughs> ตอนนี้ยังไม่รู้วิธีการเอ่อฟิวชั่นระหว่างสัตว์ตอนเนี้ย เนี่ยเนี่ย ใครบอกก็รู้ด้วยแล้วกัน วันนี้มีแค่นี้แหละ แล้วเจอกัน บ๊ายบุย